ที่ต้องไปผลักดันเรื่องของพลังงานนะครับ แล้วก็เราจะอนุรักษ์ยังไงเรานี้โทษมันมีประชุมบริหารอยู่เลยมาได้ไม่หมดนะครับ ก็ในตัวแทนนะครับ ให้บุคลากรให้น้องๆนักศึกษาได้มีส่วนรับใช้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็เชิญนะครับต้อง
งานทดแทนเพื่อไปเปิดสอนในระดับมหาวิทยาลัย ระหว่างมหาวิทยาลัยแม่โจ้และแม่โจ้แล้วก็กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ได้ตระหนักถึงความสำคัญนะครับ แล้วก็คุณค่าของการพัฒนาบุคลากรระดับอุดมศึกษา ที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานในอนาคตให้มีความพร้อมในด้านการอนุรักษ์พลังงานนะครับ แล้วก็การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพมหาวิทยาลัยแม่โจ้แล้วก็กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและ อนุรักษ์ในครั้งนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยแม่โจ้แล้วก็กรมพัฒนา พลังของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนนะครับ เพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรของวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตนะครับ สาขาวิชาวิศวกรรมการอนุรักษ์พลังงาน เพิ่มเติมให้กับนักศึกษาที่จะผ่านการเรียนหลักสูตรนี้นะครับ
ค่ะแล้วลำดับต่อไปก็จะเป็นการลงนามของทั้งสองฝ่ายนะคะ ระหว่างกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ จะมีท่านะคะ
การมองตรงมาเลยนะ
ผู้รับผิดชอบด้านพลังงานที่ว่าเนี่ยนะครับมีเรื่องมีสิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็ต้องทำไปในการให้การใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพ กระบวนการแต่เดิมนะครับแล้วก็ให้โรงงานในการควบคุมส่งคนเข้ามาส่งพนักงานเข้ามาอบรมนะครับแล้วก็แต่งตั้งเป็นผู้รับผิดชอบด้านพลังงานงานส่งมา ก็มามองที่ว่านักศึกษาที่จะจบไปเนี่ย มาเตรียมความพร้อมเลยพร้อมที่เพื่อเข้าไปให้มีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นแต้มต่อพวกเราคือว่าเราเดินไปที่โรงงานหรือการที่ไหนก็แล้วแต่ที่เป็นอยู่ในข่ายควบคุมตามกฎหมายเรายื่นใบสมัครไปเลยครับหนึ่งเราเองเนี่ยค่าตัวเราจะเพิ่มอยู่ตรงวัดสอบเราต้องมีสอบอันนี้สอบต่างหากนะสอบต่างหากอีกหนึ่งครั้งนะฮะจริงๆก็เราไม่ให้มีการสอบซ่อมนะฮะแต่ก็ไม่อยากให้ซ่อมนะครั้งเดียวให้ผ่านไปเลย